สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพากัน บินนะฮะ โดยขึ้นจากสนามบินอู่ตะเภา นะฮะแถวแถวสัตหีบ แล้วเราก็จะบิน ร่านไปเรื่อยๆนะฮะเลียบทะเลไปเรื่อยๆ ไปทางระยองนะฮะไปดูว่ามีเกาะอะไรบ้างที่คนเขาไปเที่ยวกัน นะครับเสร็จปั๊บก็จะบินวกกลับมานะครับ แล้วก็ จะมาบินชมเกาะแถว แถวแถวพัทยานี่นะครับ โอเควันนี้เราก็ขึ้นบินด้วยเครื่อง Airbus เอ สามสองศูนย์ นะฮะวันนี้ได้ลายใหม่มาก็คือ เป็น American Airlines นะครับวันนี้ก็ได้เป็นแบบว่าสีพิเศษนะฮะสีสวยเป็นพิเศษ ซึ่งก็มีความสวยงามมาก นี่นะฮะผมก็จะพยายาม ถ่ายให้ชมกันหลายๆมุมนะฮะ กันหลายๆมุม นะโอเคเนื่องจากว่าสัตหีบเนี่ยนะฮะ ก็เป็นติ่งที่ยื่นออกมาในทะเลไกลกว่าเขาเพื่อนนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำทะเลก็จะมีความ ใสกว่าหาดแถบนี้ทั้งหมดเลย นะฮะใสกว่าบางแสนใสกว่าพัทยา ใสกว่าหาดบางเสร่ใสกว่าระยองใสกว่าจันทบุรีนะฮะ ก็จะใสเป็นพิเศษเพราะว่ามันยื่นเข้ามาในทะเลเยอะมากเลยแล้วก็เป็นที่กระแสน้ำด้วย นะฮะเราก็จะบินจากสัตหีบนะฮะก็จะบินไปทางทิศตะวันออกเพราะฉะนั้นเราจะยูเทิร์นนะฮะหรือกลับเครื่องบินนั่นเอง อ่านี่เห็นไหมฮะวันนี้ผมบินด้วย American Airlines ซึ่งได้ลายใหม่มานะฮะ เราสามารถไปโหลด ลายเครื่องบินนะฮะลายใหม่ๆซึ่ง จะมีชมรมคนรักเครื่องบินเนี่ยเขาทำลายเอาไว้ให้เราเหมือนจริงนะฮะ เอ่อเข้าไปที่ flightsim dot to นะฮะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดเข้ามาได้ โอเคอันนี้ผมก็จะขับดิ่งไปทางสัตหีบก่อน วันนี้ก็ใช้สภาพอากาศแบบ real time นะฮะ ก็ จะมีเมฆ เล็กน้อยนะถึงปานกลาง นะถ้าเกิดวันไหนเมฆมากเราก็จะใช้สภาพอากาศแบบไม่มีเมฆนะครับเพราะว่ามันไม่เห็นวิว วันนี้ก็จะใช้สภาพอากาศแบบเมฆเล็กน้อย บริเวณสัตหีบก็จะมีเกาะที่นิยมกันอยู่หลายเกาะนะฮะที่นิยมมากที่สุดก็เห็นจะเป็นเกาะแสมสารนะฮะก็ที่เห็นใหญ่ๆตรงหน้านะนะฮะ ก็ สามารถเข้าไปที่ค่ายทหารนะฮะแล้วก็ จองทัวร์ไปได้นะเขาจะพาเราไปที่เกาะแสมสารหรือถ้าเกิดใครชอบเกาะที่มีความเงียบสงบหน่อยก็จะไปที่เกาะขามนะฮะเป็นเกาะเล็กๆนะฮะ ก็สามารถไปดำน้ำกันแถวนั้นได้นะฮะโอเคเราก็กลับเครื่องบินเสร็จแล้วนะฮะยูเทิร์นเสร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็จะดิ่งไปทางทิศตะวันออกนะฮะ ขับเลยสัตหีบมานิดเดียว ก็จะกลายเป็นชายฝั่งระยอง นะ สายฝั่งระยองนี่นะครับ ก็จะมีหาดอยู่หลายหาด แต่ว่า หาดแถวชายฝั่งระยองนะฮะเวลาว่ายน้ำจะต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่า บางแห่งเนี่ยน้ำมันตื้นอยู่ดีๆอยู่ๆมันลึกพรึบลงไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ใส่ ห่วงยางหรือเสื้อชูชีพด้วย นะเพราะมีหลายคนเคยจมน้ำที่นี่มาแล้วนะฮะเวลามีรับน้องรับอะไรพวกนี้ฮะชอบมีคนจมน้ำอยู่เรื่อย ฮะโอเค เวลาคนมาเที่ยวระยองนี่ฮะทางซ้ายมือก็จะมีภูเขาอยู่หลายลูกนะฮะ ซึ่งเขาที่ผมชอบไปนะฮะก็คือเขาเรียกว่าเขาชะเมา นะตรงนั้นก็จะมีเรียกว่าน้ำตกเขาชะเมานะฮะ ซึ่งถ้าเกิดขับรถจากกรุงเทพมันก็ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงด้วยกัน แล้วก็จะมีปลาเนี่ยฮะปลาพลวงนะฮะหรือเป็นปลาน้ำตก ซึ่งเป็นปลาที่มาอยู่รวมกันเยอะแยะเลยนะฮะที่บริเวณน้ำตกแล้วก็ไม่กลัวคนนะตัวใหญ่มากนะฮะเชื่องมาก นะฮะแต่ว่าเนื้อมันเนี่ยนะฮะเนื่องจากมันไม่มีอะไรกินมันก็เลยกิน ต้นไม้บริเวณมันซึ่งมีพิษนะฮะ พิษมันก็เลยฝังอยู่ในตัวปลาเพราะฉะนั้นปลาพลวงเนี่ยกินไม่ได้นะฮะเอาไว้ดูอย่างเดียว นะ เนื่องจากว่าเราบินมาตอนเช้านะฮะเราก็ไปทางทิศตะวันออกใช่ไหมครับก็จะมุ่งหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ นะก็จะเห็นลายสะท้อนอย่างนี้ นี่ผมก็จะบินเลียบชายฝั่งไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ก็จะพยายามลดระดับลงมาเตี้ยๆหน่อย ให้เห็นว่าสภาพบ้านเรือนเป็นยังไง นะส่วนมากที่ระยองเนี่ยก็เป็นพื้นที่ราบนะก็ต้องเข้าไปลึกๆหน่อยถึงจะเห็นภูเขา นะครับเวลาคนมาเที่ยวเนี่ยเขาก็จะมากินบุฟเฟ่ทุเรียนกัน <laughs> ไปที่สวนทุเรียน นะฮะ ก็ เที่ยวสวนอ่ะพูดง่าย นะฮะก็ดังเรื่องผลไม้นะฮะก็ เอ่อ นี่นะฮะก็มีภูเขาพวกนี้ เขาชะเมาอะไรก็อยู่ในนี้แหละฮะ มีน้ำตกอยู่หลายแห่งด้วยกัน นะ นี่ผมก็จะบินเลียบทะเลไปเรื่อยๆนะฮะ สำหรับที่ระยองนี่ฮะ ถ้าเกิดเราต้องการว่ายน้ำใสๆนี่ฮะก็มีเกาะที่คนนิยมมากเลยก็คือเกาะเสม็ด นะครับเกาะเสม็ดเนี่ยเวลาเราขับรถมาเราก็ให้ไปที่ท่าเรือบ้านเพนะฮะหรือสีบ้านเพ นะครับแล้วก็เออมันจะมีอยู่หลายเจ้าด้วยกันนะฮะแล้วก็เลือกเจ้าที่เราชอบ นะครับบางทีผมก็ไปที่ท่าเรือบ้านเพบางทีผมก็ไปนวลทิพย์นะฮะ ก็นั่งเรือไปที่เกาะเสม็ด รถก็ฝากเขาไว้ นะครับ แต่ถ้าเกิดใครขี้เกียจนั่งเรือนะฮะมันก็จะมีอุทยานแห่งชาตินะฮะอยู่ตรงข้ามกับเกาะเสม็ดเดะเลยนะฮะน้ำก็ค่อนข้างจะใช้ได้ นะใสใช้ได้เขาเรียกว่า เขาแหลมหญ้า นะฮะมันเป็นอุทยานแห่งชาติเลยติ่งนะที่เห็นตรงหน้านะเห็นไหมฮะ มันคืออุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้านะฮะเราก็เอารถไปจอดแล้วก็นั่งสองแถวลงไปนะฮะ นั่งสองแถวลงไปข้างล่างหรือจะใช้เดินเอาก็ได้นะฮะแต่ว่ามันก็จะเหนื่อยหน่อยนึง นะพอเราดูวิวจนพอใจแล้วนะฮะเดินวิวดูวิวยาวมากนะฮะเดินยาวมากบางคนมาตอนพระอาทิตย์ตกนะฮะก็เดินอยู่เป็นชั่วโมงนะฮะชมวิวมันจะเป็นสะพานไม้ฮะสามารถเดินไปได้ไกลมาก แล้วพอเดินไปจนสุดเนี่ยมันก็จะเป็นโขดหินนะฮะวิวสวยงามมากนะฮะ เป็นติ่งยื่นเข้าไปในทะเล เป็นวิวที่มองไปสุดลูกหูลูกตาไกลมากแล้วก็จะเห็น เกาะเสม็ดด้วยนะฮะ ก็เป็นอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า ก็แนะนำให้มานะฮะแนะนำให้มาก็จะเป็นวิวภูเขากับทะเลสลับกันนะครับส่วนตอนนี้เนี่ยฮะทางขวามือของเราก็จะเป็นเกาะเสม็ดนะฮะส่วนไอหาดพวกนี้เนี่ยนะฮะหาดพวกนี้ก็มีหลายหาดด้วยกัน อ่าก็สามารถว่ายน้ำเล่นกันได้แต่ว่าน้ำเนี่ย ความใสจะสู้เกาะเสม็ดไม่ได้ นะครับก็มีหาด ดังๆอยู่หลายหาดด้วยกัน นะไม่ว่าจะเป็นหาดสวนสนนะฮะ มีหาดหนึ่งชื่อเหมือนหาดบนเกาะเสม็ดเลยก็ชื่อหาดทรายแก้วนะฮะก็มี นะครับ หรือก่อนหน้านี้ที่เราบินผ่านไปก็เป็นหาดแม่รำพึงนะฮะ หาดแม่รำพึงนี่ น้ำบางทีอยู่มันลึกเร็วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่ห่วงยางนะครับแถวนี้ต้องใส่ห่วงยางหมดเลยนะฮะเพราะว่า น้ำมันค่อนข้างจะลึกเร็ว อันนี้เราก็มาถึงเกาะเสม็ดแล้วนะฮะ เวลาเรานั่งเรือข้ามฟากมาเนี่ยเขาจะมาปล่อยเราลงพอลงเสร็จปั๊บก็จะมี สองแถวมารับหรือบางคนก็จะไปเช่ามอเตอร์ไซค์ก็ได้ นะไปเช่ามอเตอร์ไซค์ก็ได้นะฮะหรือถ้าเกิดสองแถวมารับเนี่ย แล้วก็ ไปที่หาดต่างๆหาดที่ใกล้ที่สุดก็คือหาดทรายแก้วซึ่งน้ำก็ใสที่สุดเช่นเดียวกันแล้วก็มีร้านอยู่เยอะที่สุดเช่นเดียวกันนะฮะ หาดทรายแก้วเนี่ยค่าสองแถวสิบบาทนะฮะส่วนถ้าเกิดใครไปหาดไกลๆหน่อยนะฮะเป็นอ่าวโน่นอ่าวนี่นะฮะ ก็ราคาก็จะแพงแตกต่างกันไปตามระยะทางนะฮะ หาดมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะเป็นหาดต่อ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 กันไปจนถึงปลายเกาะ นะครับนี่ผมก็จะบินให้ดูช้าๆนี่ผมลดความเร็วลงมาแล้วแล้วผมเปิดแฟลปเต็มที่เลยนะฮะ ก็หาด บนเกาะเสม็ดเนี่ย ก็มีอยู่หลายหาดด้วยกัน นะ เกาะเสม็ดเนี่ยฮะ ตอนนี้ก็สามารถมาค้างคืนได้นะหรือใครไม่ค้างก็ มาเที่ยวเช้าเย็นกลับนะฮะ เย็นกลับก็กลับไปนอนที่ฝั่งระยองก็ได้ นะครับ ถ้าเกิดเป็นบ้านพักหรือโรงแรมที่มันอยู่ติดทะเลก็จะราคาแพงนิดหน่อย ถ้าเกิดใครต้องการบ้านพักแบบราคาไม่แพงนะโรงแรมที่ราคาไม่แพงก็เข้าไปในตัวเมือง นะเข้าไปในตัวเมืองก็ไม่ได้ติดทะเลนะเวลาจะมาทะเลก็ขับรถมาทะเลนะอันนั้นก็จะราคาถูกลงมานะครับ อันนี้ผมบินมาสุดเกาะแล้วนะฮะผมก็จะ ยูเทิร์นอีกรอบหนึ่งนะฮะวกกลับอีกรอบหนึ่งนะฮะบินกลับอีกรอบ ตอนนี้หาดที่เป็นรูป คล้ายๆสามเหลี่ยมเนี่ยฮะก็คือเกาะเสม็ดนั่นเองนะฮะเราก็จะบินกลับไปอีกรอบหนึ่ง นะก็ให้ชมบรรยากาศนะฮะว่าเป็นยังไง เกาะเสม็ดนี่อยู่ใน จังหวัดระยองนะครับ จังหวัดระยอง ขับรถจากกรุงเทพมาท่าเรือเนี่ยก็สัก เกือบเกือบสามชั่วโมงด้วยกัน เกือบเกือบสามชั่วโมงบางทีก็ถ้าเกิดออกมาช้าหน่อยก็อาจจะสามชั่วโมงเจอรถติดหน่อยนึงก็สามชั่วโมง นะฮะแต่ถ้าเกิดไม่เจอรถติดเลยก็สัก สองชั่วโมงห้าสิบ นะฮะ โอเคนี่เราก็จะ บินกลับแล้วนะฮะ ทางฝั่งตะวันตกของเกาะเสม็ดก็คนก็ไม่ค่อยนิยมมาเท่าไหร่ฮะ ส่วนมากก็จะไปว่ายน้ำแถวฝั่งตะวันออกของเกาะเสม็ดซะมากกว่า นะพูดง่ายคือฝั่งขวานั่นแหละฮะ อ่าวต่างๆก็อยู่ทางฝั่งขวาซะเกือบหมดเลย นะนี่ผมก็จะมาบินต่ำๆให้ดูกันนะฮะนี่บินลงมาที่ระดับ เก้าร้อยฟุตนะฮะ ก็ถือว่าต่ำมากนะฮะเครื่องบินจริงไม่สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ ในหาดแรกนะฮะที่ยาวที่สุดเลยเนี่ย ทรายสวยที่สุดเลยก็คือหาดทรายแก้วคนเยอะที่สุด นะครับโอเคพอเราผ่านเกาะเสม็ดไปแล้วเนี่ย เเราก็จะวกไปทางซ้าย นะจะกลับ กลับไปทางสัตหีบ นะทีนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะ เลี้ยวซ้ายไปทางตะวันตก นี่ให้ดูลายนิดนึง นะอันนี้เป็นลายแบบว่าสีเงินสะท้อนแสงนะฮะซึ่งเป็นลายพิเศษ ของ American Airlines นะฮะ เอออย่างนี้มีอยู่ไม่กี่ลำนะฮะปกติมันจะเป็น ไม่ได้เป็นสีสะท้อนแสงอย่างนี้ นะครับ นะอันนี้ข้างล่างเราก็ให้ดูหลายๆมุมนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะบินกลับไปแล้ว เขาทางซ้ายมือเนี่ยก็คือเขาแหลมย่า นะฮะก็มาเที่ยวกันได้แล้วก็ไปเดินบนสะพานไม้กันได้ดูพระอาทิตย์ตกกันนะฮะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่เงียบสงบดี นะแล้วก็อันนี้ หาดแม่รำพึงนะฮะ แล้วก็ ไปหน่อยเดียว แล้วก็สัตหีบแล้ว นะครับ เราก็จะบินชมไปเรื่อยๆก่อน นะเข้ามาในแผ่นดินนะเข้าไปลึกเหมือนกันก็จะมีภูเขาอยู่นิดหน่อยฮะ ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีภูเขาก็ไม่ไม่ได้เยอะมากมายอะไร ไม่ได้เยอะมากอะไรนะฮะ นี่ผมจะกดกดลำตัวเครื่องบินลงมาให้ต่ำกว่าเมฆหน่อยหนึ่งนะจะได้เห็น ส่วนมากแล้วเมฆมันก็จะลอยในระดับที่เรียกว่า คงที่นะฮะ มันจะมีเมฆอยู่หลายชั้นด้วยกันคือเมฆระดับต่ำเมฆระดับกลางแล้วก็เมฆระดับสูง นะฮะคราวนี้ถ้าเกิดเราลงมาต่ำกว่าเมฆเนี่ยเราก็จะเห็นวิวเนี่ยชัดเจน นะแต่ถ้าเกิดในวันที่เมฆมากเนี่ย ส่วนมากเราก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรเลย นะฮะ นี่เราก็จะบินเลียบไปเรื่อยๆก่อน ตัวเมืองระยองนะฮะตัวเมืองระยอง ก็มี บ้านเล็กๆนะมีตึกเล็กๆอยู่นิดหน่อยไม่เยอะ ขับแป๊บเดียวก็ผ่านแล้วนะฮะ นี่ผมก็จงใจบินลงมาต่ำๆนี่นะฮะ จะได้เห็นวิวว่าเป็นยังไง นะครับแล้วเราก็จะมุ่งกลับไปที่ สัตหีบ อันนี้ก็ บินไปเรื่อยๆก่อน นะฮะ ที่อยู่ข้างหน้าเราตรงๆนั้นนะฮะก็คือสัตหีบนั่นเอง นะฮะสัตหีบนั่นเองพอถึงสัตหีบผมก็จะเลี้ยวขวานะฮะขึ้นไปทางเหนือ นะฮะตรงนี้เมฆเยอะนิดหน่อย นะแต่เป็นเมฆบางๆก็ไม่เป็นไร นะที่เราเห็นทางด้านขวามือบนทรายนะฮะบนหาดทรายเนี่ยก็เป็นที่ที่เขาเอาหินนะฮะกองใหญ่ๆมากั้นเอาไว้ เพื่อที่จะลดการกัดเซาะของชายฝั่งนะฮะเวลาน้ำมันพัดมามันก็มาเจอหิน ส่วนที่ไม่ได้เจอหินมันก็จะเป็นโค้งๆอย่างนี้เป็นทรายมาตกตะกอนอย่างนี้นะครับ โอเคนี่ก็จะถึงสัตหีบแล้ว เห็นผมขับ เครื่องบินอยู่แป๊บเดียวนะฮะจริงๆขับรถมาก็ เออประมาณสัก ก็เกือบเกือบชั่วโมงหนึ่งเหมือนกันนะฮะจากสัตหีบมาระยองเนี่ย เกือบเกือบชั่วโมงเหมือนกัน ถ้าเกิดถึงตัวเมืองระยองเนี่ยก็แป๊บเดียวนะฮะแต่ว่าจากระยองไปท่าเรือตรงเกาะเสม็ดเนี่ยก็ อีกพอสมควรนะนิดหน่อย นะฮะ นี่ก็ระหว่างที่ไม่มีวิวอะไรเราก็ <laughs> มาโชว์ลำตัวนะมาโชว์ลาย นะฮะว่าลายของเราเนี่ย ลักษณะเป็นยังไง นะฮะ ตรงนี้นะฮะขวามือก็เป็นหาดชื่อว่าหาดน้ำรินนะฮะ หาดน้ำริน แล้วก็ติดกันเลยก็คือหาดพยูน นะฮะ อันนี้เราจะเริ่ม ลดความเร็วลงแล้วนะฮะเพราะว่ามันจะถึงสัตหีบแล้ว ตรงนี้ก็คือหาดพลานะฮะ พอพาลอลิงสระอาหาดพลา ตรงแถวนี้เนี่ยก็หาดเต็มไปหมดนะฮะแต่ว่าความใสอะไรมันก็ลดหลั่นกันไป ตรงไหนที่เป็นปากแม่น้ำก็จะไม่ค่อยใส นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเรามีโอกาสเลือกนะฮะเราก็ดิ่งไปเลยฮะ เกาะเสม็ดนะฮะหาดทรายแก้วใสที่สุด นะหรือมาตรงสัตหีบนะฮะมีอยู่สองหาดที่ใสสุดๆก็คือ หาดน้ำใสกับหาดทรายแก้วนะชื่อเหมือนกับหาดบนเกาะเสม็ด นะคนจะชอบใช้คำว่าหาดน้ำใสกับหาดทรายแก้วเนี่ยเยอะมากว่าเราจะเจอชื่ออย่างเงี้ย ซ้ำกันเนี่ยเยอะๆนะครับ โอเคใหม่นิดนึงนะฮะก็จะเป็นหาดนภาธาราภิรมย์ นะฮะ อันนี้ตรงนี้ก็เป็นสัตหีบแล้วนะฮะเป็นสัตหีบแล้ว ถ้ามองไปตรงหน้าเราเนี่ยนะครับ เห็นตลาดนะฮะตรงนั้นนะฮะคือตลาดแสมสาร ตลาดแสมสาร ซึ่งคนก็ มากินอาหารทะเลมาซื้อของกันเยอะแยะเลยนะฮะตรงนี้จะเห็นเวลาเราขับรถมาจาก ถนนสุขุมวิทนะเข้ามาถึงแถวนี้เนี่ยพอมองเข้าไปในน้ำเนี่ยจะเห็นน้ำทะเลเป็นสีน้ำเงินแป๊ดเลยนะฮะน้ำเงินเข้มมากนะตลาดตรงนี้ นะก็ร้านอาหารก็เยอะนะฮะอยู่ตามริมหาดเนี่ยเต็มไปหมดเลย นะครับส่วนมากถ้าเกิดวันไหนผมเวลาไม่ได้มีมากนะฮะผมก็จะมาที่ตรงติ่งเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะติ่งที่อยู่ซ้ายมือเนี่ยที่ไม่ได้เป็นเกาะนะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็นวิหารหลวงพ่อดำ วัดช่องแสมสาร ตรงวัดช่องแสมสารเนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่เราชมวิวนะฮะจะบนแผ่นดินนะฮะตรงข้ามก็จะเป็น เกาะแสมสารนั่นเองนะตรงนี้เนี่ยวิวสวยมากแล้วเราก็เข้าไปอยู่ในวัดเนี่ยนะฮะลมเย็นมาก นะฮะคนมาไหว้พระกันเยอะมากนะฮะ ส่วนเกาะใหญ่ๆ ที่เราเห็นจะๆเลยเนี่ยนะฮะเกาะใหญ่ๆเนี่ย อ่าตรงกลางเนี่ยนะฮะก็คือเกาะแสมสาร ส่วนเกาะข้างหน้าเกาะเล็กๆเนี่ยนะฮะ คือเกาะแรด นะฮะซึ่งเกาะแรดนี่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ นะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ที่ดังสุดคือเกาะแสมสารนะฮะวัดเขาช่อง แสมสารนี่ก็คืออยู่ตรงหัวมุมตรงนี้ตรงแผ่นดินตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะเห็นทั้งเกาะแรดด้วยเกาะแสมสารด้วย นะครับ เวลาเรามาเกาะแสมสารเนี่ยก็มาได้จะเป็นบริษัททัวร์ส่วนตัวก็ได้นะฮะเหมาเหมาเรือมานะแต่พอเหมาเรือมาเสร็จปั๊บก็ต้องไปจ่ายเงินค่าเข้าอุทยานแห่งชาตินะฮะก็ไปขึ้นเกาะแสมสารจ่ายเงินแป๊บหนึ่งแล้วก็เขาจะพาไปดำน้ำดูปลา นะส่วนถ้าเกิดใครมากับ ทางของทหารนะฮะก็จองที่ Facebook ของ เกาะแสมสารได้นะฮะก็จองล่วงหน้าก็จะดีเพราะว่าบางทีเนี่ยคนเต็ม มาถึงคนเต็มนะถ้าไม่ได้จองก็อาจจะไม่ได้ไป นะส่วนข้างๆเกาะแสมสารก็คือเกาะขาม ก็มาขึ้นเรือที่เดียวกันนะฮะจองที่เดียวกัน ก็สามารถเลือกได้ว่าจะไปเกาะที่มันมีของกินด้วยหรือเปล่านิดหน่อย หรือจะไปเกาะเล็กๆที่เป็นธรรมชาติมากๆนะฮะก็ถ้าเกิดใครชอบเกาะเล็กๆก็ไปเกาะขาม ชอบเกาะใหญ่ก็ไปเกาะแสมสารนะฮะราคาเท่ากันคือสามร้อยบาท นะครับ โอเคเราก็บินไปลัดเลาะสัตหีบกันต่อ นะฮะ ที่เห็นตรงหน้าเราก็คือ ท่าเรือเขาหมาจอนะฮะก็เป็นที่ที่ เราจะมาขึ้นเรือมาเกาะแสมสารนั่นเองนะครับ ส่วนเลยไปนิดนึง นะก็จะเป็นหาดที่ชื่อว่าหาดน้ำใส หาดนี้นะฮะน้ำจะใสสมชื่อฮะใสมากๆนะฮะ ผมให้ว่าเป็นหาดที่น้ำใสที่สุดในบริเวณแถบแถบนี้เลยก็ว่าได้นะที่ไม่ใช่เกาะ นะฮะถ้าเกิดไม่ใช่เกาะแล้วเนี่ยไม่มีที่ไหนกินนะแถวนี้อันนี้กินนะฮะผมให้อันดับหนึ่งเลย นะครับ นะ ทางขวามือเนี่ยนะฮะเป็นหาดน้ำใสนะครับ แล้วก็แถวๆนี้ก็จะมีเกาะอะไรอยู่ อีกเล็กๆน้อยๆนะฮะ ซึ่งไม่สามารถไปได้ นะเขาไม่ได้เปิดให้เราเข้านะครับเพราะฉะนั้นชื่อเราจะเรียกว่าไม่ค่อยเคยได้ยินเท่าไหร่ นะไม่ค่อยเคยได้ยินเท่าไหร่ นะครับ ขับไปอีกนิดนึงนะฮะก็จะเป็นหาดนางรำซึ่งอยู่ติดกับหาดนางรอง นะฮะ หาดนางรำกับหาดนางรองนี่อยู่ติดกัน นะซึ่งถ้าเกิดวันไหนเนี่ยคนมาเยอะนะฮะหาดน้ำใสเขาจะปิดไม่ให้เข้าเพราะว่าคนเยอะเกินนะไม่สามารถเข้าไปได้เราก็มาหาดนางรำหรือหาดนางรองแทนได้นะฮะซึ่งความใสของน้ำก็จะลดลดลงไปหน่อยนึงนะฮะไม่ได้ใสถึงขนาดนั้น แต่ว่าก็ ก็ดีกว่าแถบพัทยานะฮะดีกว่า นะครับ อ่า โอเคพอไปอีกหน่อยนึงนะฮะ ที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นเกาะเตาหม้อ นะเกาะเตาหม้อซึ่ง เรา ยังไม่เคยไปนะฮะรู้สึกเขาจะไม่ได้เปิดให้ไปนะฮะไม่ได้เปิดให้ไป เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ไม่ค่อยเคยเห็นทัวร์เท่าไหร่ นะฮะ อยู่ในเขตค่ายทหารนะฮะ แล้วก็ไปอีกนิดนึงก็จะเป็นเกาะครามใหญ่ ไปอีกนิดนึงก็จะเป็นเกาะครามใหญ่แล้วก็ คิดว่าน่าจะหมดของสัตหีบแล้วนะฮะ ถ้าเกิดขับเครื่องบินต่อไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นเขตของพัทยาแล้วก็เป็นหาดบางเสร่นะฮะหาดบางเสร่ ตรงนั้นก็จะเราก็บินพาชมมาหลายรอบแล้ว เพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะฮะผมก็ เดี๋ยวจะบินเข้าไปในแผ่นดินแล้วก็จะวกกลับ เพื่อนำเครื่องลงจอด อันนี้บินให้ชมอีกหน่อยหนึ่งนะฮะบินให้ชมอีกหน่อยหนึ่ง ถ้าไปอีกหน่อยหนึ่งก็เป็นเกาะถ้าเกิดเห็นเกาะนี่คือเกาะล้านแล้วนะฮะเกาะล้านที่ตรงพัทยานะเวลาขึ้นก็ไปขึ้นที่ ท่าเรือแหลมบาลีไฮ นะคนละสามสิบบาท นะโอเคอันนี้ หมดของสัตหีบแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะวกกลับ โดยการ เลี้ยวเข้าไปในแผ่นดินนะฮะเพราะว่าพาชมไปหมดแล้ว เลี้ยวขวานะครับ บริเวณนี้จะอุดมสมบูรณ์มากเพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้สร้าง บ้านเบิร์อะไรมากมายนะฮะก็อนุรักษ์ไว้เป็นเขตอุทยานแห่งชาตินะฮะเป็นป่านะฮะเป็นต้นไม้เยอะๆเราก็จะเลี้ยวกลับเข้าไปในแผ่นดินแล้วนะฮะ แล้วก็ กลับไปทางเดิมนะฮะไปลงสนามบินเดิม เดี๋ยวดูซิว่าเราจะ สามารถลงจอดได้หรือเปล่า สนามบินอู่ตะเภานะฮะ สนามบินอู่ตะเภาเนี่ยตอนที่ สนามบินสุวรรณภูมิใช้ไม่ได้เนี่ยก็ เครื่องบินทุกลำก็มาลงตรงนี้หมดเลยนะมาลงตรงสนามบินอู่ตะเภาตรงนี้ นะฮะก็ถือว่า ใหญ่ใช้ได้นะฮะใหญ่ใช้ได้รองรับเครื่องบินได้พอสมควร อันนี้ผมก็จะบินลงไป ลดระดับนะฮะตอนนี้ขึ้นมา ประมาณ ห้าพัน กว่าฟุตนะฮะก็เจอเมฆนะฮะเจอเมฆ อาจจะทำให้มองเห็นข้างล่างไม่ค่อยชัด อ่าเราลดระดับลงไปนะครับเพราะว่าใกล้ถึงแล้วนะฮะใกล้ถึงแล้วเพราะว่าความเร็วก็สูงเหมือนกัน ความเร็วประมาณสี่ร้อยไมล์ต่อชั่วโมงนะฮะก็บินเร็วเหมือนกันเพราะว่า ผ่านตรงชมวิวไปหมดแล้ว อันนี้ผมก็จะเร่งความเร็วเล็กน้อย แล้วก็ลดระดับลงมา ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะเพราะมองไม่เห็น นะมองไม่เห็น โอเคก็เกือบถึงสนามบินแล้วนะฮะ เกือบถึงสนามบินอู่ตะเภาแล้ว รู้สึกจะเห็นรันเวย์อยู่ลิบๆเห็นรันเวย์อยู่ลิบๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็เปิดแฟลปได้ แล้วก็เดี๋ยวกางล้อมาเลยนะฮะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมลดระดับนะลดลงมาเหลือ สองพันหกร้อย แล้วนะฮะ เตรียมตัวนำเครื่องลงจอด เดี๋ยวตอนลงจอดเนี่ยผมก็จะ ถ่ายให้ดูหลายๆมุมนะฮะตอน landing เนี่ย ดูซิว่าเราจะ land ได้นุ่มหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าเพิ่งได้โปรแกรมใหม่มาสำหรับบันทึก หลายๆมุมโดยเฉพาะถ้าเกิดเราไม่ใช้โปรแกรมนี้นะฮะเราก็จะบันทึกได้มุมเดียว นะแต่ว่าเราชอบดูหลายๆมุมนะฮะว่าเวลาเราลงเนี่ยเราลงนุ่มหรือเปล่า บางทีดูมุมเดียวดูไม่ออก นะฮะเราก็ต้องมา replay เล่นซ้ำนะฮะ เล่นซ้ำหลายๆรอบดูซิว่าการลงของเราเป็นยังไงบ้างมีอะไรต้องปรับปรุงหรือเปล่า ในโปรแกรม Microsoft Flight Simulator นี่นะครับเขาก็จะมีเป็นหลักสูตรนะฮะสอนตั้งแต่การ take off นะฮะการบินการ landing นะฮะการลงจอดในสภาพภูมิอากาศที่เลวร้ายมีหมดนะฮะมีหมด ค่อยๆสอนแล้วให้เกรดเราด้วยนะว่าเราได้ A B C D นะฮะถ้าเกิดลงดีก็ได้ A นะฮะก็แล้วแต่นะว่าเราจะทำได้ดีหรือเปล่า นะครับโอเคนี่ก็ใกล้ลงแล้วนะฮะสี่ร้อยฟุต ครับ สามร้อยกว่าแล้วนะฮะ นี่ผมก็จะพยายามลงให้นุ่มที่สุดเท่าที่จะนุ่มได้ นะฮะ สนามบินอู่ตะเภานะครับ ก็จะพยายามลงให้นุ่มที่สุดนะฮะ อ่าโอเคนะครับ ทัชดาวน์แล้วนะครับ โอเคมาดูมุมนี้กันบ้าง มุมด้านข้างนะฮะ นี่ก็ยังถือว่าไม่เร็วมากนะฮะไม่เร็วมาก โอเคดูอีกด้านหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะฮะพอใช้ได้ ก็ไม่ได้ perfect นะฮะไม่ได้ perfect แต่ว่าไม่ได้เลวร้าย ไม่ได้เลวร้าย แล้วก็โชว์ให้ดูหลายๆมุมไปแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผมก็จะนำเครื่องไปจอดนะครับโอเคก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ